สวดตรงครับ โอ้โห โอ้ งามงามงามครับ บรรยากาศดีดีเลยครับช่วงนี้ครับ
อย่าได้ไหมเด้อ
เย็นเย็นไปเบิ่งไปลุ้นนำกันนะครับนี่ ปลาปลาค่อบ่ครับพ่อ
แม่นลูก
นั่นเด้ครับ มันกองลงตัวไหนครับพ่อ
ปลาอยู่แล้วมันเนาะลูกมันเป็นอาปะสงาบอยู่
ปลาคอปลาคอพ่อปะ
ยานอยู่เด้ลูกเลี้ยวเบิ่งคือเป็นหดลง
ดึงเขา ดึงเขาหญ้าจั่งซี้เนาะครับเนาะ
ปลากดเอาบ่
เออบอปลาคอถึงเบ็ด
อืม
ก็ปลาคอหน่อยตัวเดียว
ได้การตัวนี้
ปลากด
โอ้หมาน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 โอ้ปลากดเลยบ่เห็นโดนละถึง
ปลากดกับปลาคอหน่อย
ถึงก็มาฮอดครับ พอดีมาพอพอผู้เพิ่นได้ปลากดโอ้ตัวงามแท้สวัสดีครับพี่น้อง
ว่า
ผมพ่อน้อยซอยเดิมพ่อมายามเบ็ดคือเก่าล่ะครับมื้อนี้แต่ว่ามาเห็นปลาแล่นๆมองกันพ้นท้อเอาแหมาสามเสามีได้หวานมื้อนี้ละหวานนี่นะครับพี่น้องเดี๋ยวถอดชุดก่อน
ไปไปแล้ว
<laughs> ไปไอ้ปูครับ
ครับก่อนปุ๊บ
ไอ้ปูเพิ่นอยู่บ้านกุดฝั่งแดงครับผม เพิ่นนอนนาประจำครับ
เฮ้ยเพิ่นย่านอนแล้วตัวลูก
แม่นครับ แต่ว่าสองสามมื้อนี้เพิ่นเซานอนแล้ว
อันนั้น
<laughs> เจอของแท้
เพิ่นนั่น งูโหปุงูเห่าครับมันหึ้นเถียงหน้าเพิ่นใครอยู่เห็นก่อนเพิ่นว่าถามเพิ่นเมื่อวาน
เออ
โอ้ยข่อยก็เข้าบ้านเลยแล้วเรา
<laughs>
โอ้ว่ะอยู่เถียงหน้าหลังนั้นล่ะครับงูโหปุตัวเห่าดำหน่อจกนี่เพิ่นว่ามีนอนหน้าอีเลยครับอาจารย์ เอาเดี๋ยวว่านแหก็ได้ครับพี่น้องมองนี่ละ
ก่อนยามเบ็ดครับ หว่านจักหน่อย หว่านจักบาทครับผม
เอาเบิ่งจักบาทก่อนเด้อพี่น้องโอ้คือบังป่ายังไงมันละเตะคือบ่
<laughs> วิสัยทัศน์บ่ค่อยดีปานใดครับ
เอาเอาโลดเนาะ
สวดตรงครับ โอ้โห โอ้ งามงามงามครับ สังเกตไพครับผม
เฮ้อหนาวแต่เช้าแท้ว่าเรามีลงน้ำแต่เช้าหลายได้ลงแล้วพี่น้องเอาเลยละ
ฝนตกแบบรินแบบ โอ้ย ทั้งคืนเลยครับ บรรยากาศดีดีเลยครับช่วงนี้ครับ
อย่าได้ไหมเด้อ
เย็นเย็น
ได้ไหมเดี๋ยวได้ลงน้ำแต่เช้าละเอาเลยล่ะพี่น้องคือเอามีชื่อแล้วก็แล้วไปครับเงียบ
<laughs> ทรงเงียบเงียบเนาะครับ
ตอนมาที่แรกเห็นแล่นออกสองสามตัวแล่นแห้งแล้ววืดวาดวืดวาดออก มันมาซ่อถ้ากินปลาซิวมองนี่แหละครับมองปากพ่อนี่นะนี่บ่เงียบแล้วมีตึกมีตักเลยโอ้ยันมีได้จักตัวอยู่พี่น้องเงียบ
เงียบเงียบ <laughs> ฮึบ
คันถือมันตึกแล้ว
ฮึบ ฮึบ
เงียบปิ๊บ
ฮึบโอ้โห
โอ
เงียบครั้บ
มีได้ป่ามั้ง มีอีหลีตัวนี่พี่น้องเลย
พี่น้องครับ หลังแรกเลยครับพ่อน้อยบอกว่าเบ็ดมันดึงครับผม ไปเบิ่งไปลุ้นนำกันนะครับนี่
คืออยู่ได้พี่น้องมันตายละฮะน่ะ
ตายแล้วบ่ครับพ่อ
โอ้
ปลาปลาคอบ่ครับพ่อ
แม่นลูกฮะน่ะ
เดี๋ยวเด้อครับจังใดจังสิ
มันแม่นอยู่ที่เสือนี่หลอดเข้าป่ามันที่ห้องหน้าห้อง
คือสิเห็นล่ะเห็น
นี่เด้ตัวป่า
โอ้
โอ้ไข่พอดีตะแห้งได้
โอ้นะครับ
เอ๊ะมันเน่า
ปลา ปลาคออู้
โอ้
ใส่งามๆตัวนี้ครับ
นี่ เห็นมัน บอนดีอยู่จุดนี้บังกันนะวะ
เสร็จแล้ว
อืม
ออกมาครับ
ครับเขาเนี่ยได้รู้นะ พอได้ย่างออมพื้นพุ้นแล้วมันหก
มาแล้วมาแล้วแต้มแรกครับผมโอ้ ตกบวกครับ แต้มแรกเข้าครับ ปลาคอครับผม วางไว้ก่อนละ
โอ้กระปูขาปะจอหล่อพี่น้องเอ้ย
อืม กินยังบ่
มันย่านตกแล้วเหรอฝนพอแล้วได้แก่ซื้อ บางท่าน
<laughs> มันก็สิรินๆตกๆอยู่ประมาณนี้แหละครับต้องคิดว่า
ท่านคือแต่แห้งกัน
ใส่เสื้อกันฝนแล้วมันเคียงแม่นบ่ครับพ่อ
แม่นยามกันยะเข้าป่ากะยามมันห้องหา ปดใดละพี่น้องได้ตัวนึงแล้วได้ขับ ตัวนี้เอาไปตากแห้งทอนแล้ว
เดินต่อไปครับผมวันนี้เพิ่ง หว่านแหครับ
มื้อนี้ละฮื้อซะก่อนครับฝนตกดีโพดแล้วมันแดดยังเรามาซื้อใหม่ครับ เอาแนวมาปดเอากระปูนำ
ยามมาประมาณนี้แหละครับพี่น้อง
มันก็เห็นปลาข้อตายตัวนึงพี่น้องเอ้ย
ปลาคอตายตั้งแต่หลังแถวแรกๆครับผม
ฝนลิ้นเมื่อคืนปลามีค่อยกินเบ็ดบ่สันเนาะ
คันฝนตกมันบ่ค่อยนั่นติครับพ่อ
มีมีซ้ำมัน
บ่ซ้ำแบบนั่นบ่บ่ซ้ำแบบตกรินแล้วก็หยุดบ่ครับ
เออ ต้อง ฝนมีตก คือก่อน แต่ว่าหลัง
นั่นเด้ครับมันกองลงตัวไหนครับพ่อ
ดึงจมอยู่คือมีตีนพี่น้อง
เหมือนเหมือนแบบหลังนี้เคยแบบนั่นบ่ครับ
ได้เผลอบ่เนาะเป็นทรงได้มีได้ก็ต้องเบิ่งซะก่อนเนาะ
นี่ครับเห็นบ่ครับ คันเบ็ดจากนี้จากนี้จากนี้ดึงจมลงไปนั่นดีครับพ่อมันมันตัวยังนะครับ
สิเหลือ
ปลาคอครับปลาหยังนะครับ
ขาวๆอยู่ข้างล่างมันบ่
แม่นครับ
จักแล้ว
นี่นี่นี่เบิ่งเด้อครับนั่นๆเห็นบ่นั่นเห็นบ่นั่นเห็นบ่นั่นครับพี่น้องครับ
แม่นบ่ มีแม่นงูบ่
โอ้โหเบิ่งก่อนนะครับ
คือเป็นคือเป็นโค้งๆนั่นนั่นเบิ่งกันเด้อขอเบิ่งดีๆก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยว ฮึฮึเห็นบ่ครับ โอ้ยเดี๋ยวเด้อครับพ่อ
ปลาอยู่แล้วมันเนาะลูกมันเป็นอาปะสงาบอยู่
ปลาคอปลาคอพ่อปลา
โอ้ยานอยู่เด้เห็นเลี้ยวเบิ่งคือเป็นโคตรลง
ดึงเขาดึงเขาหยาสิเนาะครับเนาะ
คำเบิ่งกันเด้อโอ้ปลาปลา
ปลาคอใส่งามอยู่ครับ
โอ้ไข่อยู่นี่
นี่เห็นแต่หัวคอโอ้ย สุดยอดสุดยอดแต้มสองเข้าโอ้ย
อืม
หยาบัง เอาล่ะ
ว่ามันฝนตกแล้วมีถือถืออยู่เนาะพี่น้อง
คนโอ้ คน
ตายเสย
โคโลเลยครับผม โอ้ย ตุ๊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 
มีซ้ำเมื่อวานเนาะครับพี่น้อง
พูดนะ
รุ่นลอง
รุ่นรอง
โอ้เกือบเน่าตาขาวจังหน่อย คือตะเงียนได้เนาะ
เห็นยังเดบ่ครับประมาณ
ได้ลูกลำตัวยังแข็งอยู่
แม่เล่า หนึ่งแล้วครับ บัวสังกะมกเนาะ
ตาแห้งลูกมักดีๆตาแห้งไปปิ้งไปทอดบัด
ตากแห้ง พี่ๆครับพ่อ
โอ้นี่
<laughs> ยังมี
โอ้ ลืมข่าวลงเศร้าเลยพี่น้องเอ้ย
ครับ หืมแต้มสองครับผม
สองตัวแต่ว่าตายทั้งสอง
ปลา ปลาตายสองครับ
ปลากระได เอาลุ้นต่อได้ครับพี่น้อง
นะครับพอไป ส่วนต่อครับผม ยางไว้น้ำแบบ ศอก กุดกว้างนี่นะครับ
หกจักหน่อย คัดเบ็ดคัดเบ็ด
ครับได้แต่ว่าไปอยู่ครับ เป็นไดครับพี่น้องปองยามเบ็ด ธรรมชาติครับผม ยางตามน้ำจ้อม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 เลยน้ำไปครับ
เออพายุออกกับพี่น้องเรามาซื้อใหม่ ฮะมันมาแห้งนี่รถน้ำ
พอ แช่ไว้หลายมือเบ็ดมันก็เริ่มสิเป็นสนิมบางอันนี่ครับ
น้ำ ท่วมเบ็ดทั้งย่านปลายเบ็ดขึ้นสนิมเนี่ย
ขึ้นแล้วบางอัน
เดี๋ยวมันละปูก่อนสนะ หาเถียงหน้าหมอผู้ เออไอ้ลองจากหลังกันนะ
เงียบบ่หลอนครับ
หมดแต่มันร้อนพี่น้องเอ้ย
พี่น้อง ต้องยางออกมาทางนี้ครับผมหลังนี้ดึงครับ
ยังบ่เนาะพี่น้องเอ้ย
หลังนี้ดึงครับผมเบิ่งนะครับ ลักษณะขั้นเวท
เห็นถึงกล้อง เขาฟังแต่ว่ามันมีติงมีหนิงก็มีเห็นขาวๆคือสุเธอ
ดึงแล้วก็โค้ง
เลยก็ต้องเบิ่งซะก่อนแล้วเนาะ
เข้ากอหญ้าครับ แนมเห็นเนาะ
เบาแท้ยันมีอย่างอยู่นะพี่น้องมีเป็นโอนโยน
บ่แน่เด้ครับอาจารย์
คำเบิ่งก่อน มียังนะพี่น้อง
เห็นเบ็ดหรือบ่ครับพ่อ
เห็นแหละ
โอ้
โหลดเสยวะ หารุ่นหลังใหม่กันพี่น้องเอ้ย
เนี่ยบรรยากาศเฟิร์กับลิ้นนะ <laughs> เบิดมือแล้วครับวันนี้
ตกลิ้นมัดมือ
พายุเขาครับ
ฝนตกแห้ง
ดีสเปชั่น
ยามเพื่อจะหมดแล้วพี่น้อง ได้ปลาข้อตายสองตัวนั่นบ่สันเนาะแล้วเบิ่งทางหน้ากับมีดซอยม้อย นี่คือละสองหลังนี่กัน ครับยังอยู่เพื่อหน้าสองหลังครับ
ลุ้นให้หน้าอีกสองหลัง
นี่จะมีชื่อนะครับพี่น้องเดี๋ยวไปเห็นแล้วนี่เดี๋ยวสอดละ
<laughs>
มื้อนี้มีได้การปะเลอครับได้ปลาตายสองตัว แต่ถ้ารุ่นสองหลังนั่นละได้มีได้กะ
ชมทงชมหน้าครับ ท่านผู้ชมครับ
อันนี้หน้าหน้าหมอต่อต่อเจอเบ็ดไว้เยอะเด้อนี่หลังนึงที่บ่นอนี่
<laughs>
รุ่นน้ำเดียวลูกต่อเลย
หลังหนึ่งคือสองหลังครับพ่อ
บอกกูไปหมดละเหลือหลังเดียว
อ๋อเหลือหลังเดียวหลังเดียวแข็งๆ
มีที่เราต่อเลย
<laughs>
กระปูยังคือเก้า
สานี่คือสิเลิกเนาะครับ
มีเลิกกระดอได้เลย
บ่เลิกแม่นบ่ครับอืม
หน้าแรงก็เกือบแห้งละไปเหลืออยู่เพียงหัวเข่านี่
ครับ เพียงหัวโค้ย
ปีกาย ปีวังยาลุงยนเรามีได้สูบซะละมา มาซื้อลองเบิ่งกันนะสนห้ามันตูมเฮ้อ
อันนี้ก็ถือว่าเป็นนาคุ้มเลยเนาะพ่อเนาะหม้องนี้
พอได้ยกปลาข้อใหญ่ให้หมอต่อเบิ่ง
เอาเอา
<laughs> เจ้าของนาเพิ่น <laughs> มีถือต่อเลย ยังอีหลังนึงได้ลูก
อ๋อยังอีกหลังหนึ่งบ่ครับพ่อ
พ่อก็ว่ายังสองหลังดิ
<laughs> นึกว่าแต่อยู่หม้องนี้สองหลังจบ
พุ่นนี้ทางลงมองกันใส่
อ๋อ ครับพ่อ
ยกปากคอแต่นั้นดิ
ครับ ไปครับ ลงมาอีกเสือหนึ่งครับผม รุ่นหลังสุดท้ายน้ำพ่อน้อยซอยเดิมครับ เบ็ดเหยื่อกับปู
บ่ละพี่น้อง
ได้ปลาค่อมาแล้วสองตัวครับผม
โอ้
เป็นยังครับพ่อ
เดี๋ยวไปนั่งเห็นคันเบ็ดตรงนี้เลย
<laughs> บ่ได้มีจูบบ่เจ้าหยังเลยบ่ครับ
นี่คือนะครับพี่น้อง
อ่าครับผม
แต่ปูยังห้อยต้องซ่อนอยู่
โอ้ยเหยื่อก็บ่หล่อนครับ
เนี่ยหอดแต่มีร้อน
เป็นแต่มีปลามากินดีเนาะหม้องนี้ครับ
จึงว่าละ
เนี่ยมันก็เป็น
บอนอยู่ที่ปลากระได แต่ว่ามันคือมีถือ
สาเป็นหยัง
แล้วได้ทดสองตัวนี่แหละครับพี่น้องมือนี้
ให้พี่น้องเบิ่ง
อืม กดมาให้พี่น้องเบิ่งกันนะลูก
แต่ว่าก็โต โอ้ตัวใหญ่อยู่เด้อครับตัวใหญ่ตัวงาม
คันว่าเพื่อนมันมีตายก็ห่วย
เออยิ้มเปื่อยไปแล้วครับนี่
คันนี้ก็ ถือว่าไข่เติบอยู่เด้
อันนี้อันนี้อันนี้นี่เฮาได้แบบ
นี่โอ้ยตายหมดแล้วพี่น้องไอ้ปลา
โอ้ดูดีดูดีพอเอาไว้ทางนี้
แต่ ก็เราเอาไปตะแห้งล่ะครับพี่น้อง
เนี่ยปางจัดการได้ครับผมแซ่บ
ครับคลิปนี้กับฝากพี่น้องแฟนครับทุกมองทุกบอนเด้อครับจะอยู่ในประเทศต่างประเทศก็ดีครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อครับผมพ่อน้อยซอยเดิมเอามายามเบ็ดกับลูกเขยเช้านี้สองตัวครับแต่ว่าปลาตายครับ
สองตัว
ขอบคุณหลายๆครับผม
ขอบคุณครับ
โอ้บรรยากาศดีขนาดพี่น้องเอ้ยมื้อนี้
บรรยากาศดีนะครับ ขอบคุณครับ